อ้าว ไปไหนมาเนี่ย
จะ
ไปไหนมา ฮะ
ไปดูไอ้ตัวเมื่อกี้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อะไรนะอาคารเอเปก
เป็ก
ไม่ใช่อาคารเอเปกเรากำลังเดินไปอาคารเอเปก แบบงอยๆออกมาด้วยอะ
นี่คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ออกนู่น
เป็นกระถางต้นไม้
อันนี้เป็นดอกไม้ เหมือนดอก
เฮ้ยตรงนี้แบบเหมือนออสเตรเลีย
อย่างก็เคยไปเนาะออสเตรเลีย
เคยดิทำไมไม่เคยอ่ะ มีแฟนอยู่ออสเตรเลีย
หรอกี่คนล่ะ
ประเทศละคน บอกเขาแล้วแหละเขาตอนแรกเขาจะมาพอบอกว่ามากับครอบครัวแฟ
นั่น
นที่ไทยเขาก็เลยแบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยวว่างๆค่อยเจอก็ได้เขารอเสมอ
นั่นนะ
หมาติดโบนะโอ้
อันนี้เราอยู่นี่
โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง
ทำหน้าตาเซ็กซี่เลย
พี่
ธรรมชาติสวยดีอะ
ธรรมชาติหรืออะไร
นั่นแน
แหมทำเป็นช่มเถอะ สดใสปะ
หายปวดหลังแล้ว
หายแล้ว
พี่ปวดแทนเนี่ย อ๋อแว่นนี่งามอ่ะเนาะ ฮะ
เพื่อนเกาหลีจ้ะ
นี่หนาวขนาดกันนี่
พอดีพอดีกำลังเหมาะ
ดูก็ดูใส่
ก็ใส่เอาให้เขารู้ว่าเกาหลีหนาวมากๆ เอาไปอวดว่าบ้านเรามันร้อนเนาะ
ที่เรา พ่อ อุ้ยอุ้ย
ก็ถึงเดินเล่นอย่างนี้ก็ไม่เหนื่อยเนาะ
แหม พูดว่าสวยทีไรก็หันกล้องมาหาน้องตลอดเลยนะ
นั่น น้องให้พ่อกับแม่ถ่ายรูปมันนั้น
เหมือนรีบเลย ต้องเป็นแนวนอนเหรอ
อืม เขาลอง
หินเนาะ ยังมีอยู่เลย สิ่งเขานั่ง
เป็นผ้านี่เหรอผ้าทอ
เขาบอกว่าเป็น traditional Korean costume worn by APEC leader for official photograph
ที่ตาหนูแบบไอ้นี่มากป่ะ
อ่ะ
ประชุม
อะไรนะ
ได้มาประชุม
ได้มาประชุมครั้งแรก
อืม
อ๋อ
หนึ่งสองอ่ะ ต้องอันนี้
ที่มาประชุมกับพ่อ
หนึ่งสองสาม
แม่อยู่กลาง
แม่อยู่กลางก็ได้เออแม่อยู่กลางก็ได้
สาวสวยอยู่กลาง
หนึ่งใช่ใช่เพราะว่าเมืองเขาก็ยังมีรูปนะญี่ปุ่น หนึ่งสองสาม
แม่เขาไปอ่ะพ่อไปไหนอ่ะ
พ่อไปประชุมอยู่
ไปประชุมอันนั้นติดประชุมแน่นอน
อ่ะแม่ไป
เดี๋ยวก็รวม
แม่ไปเลย
เอาป้ายด้วย
ได้ยังจัดท่าได้ยัง
เออ เออ โอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม
ลวดลายดี
หนึ่งสองสาม
ลืมเอาติ๊กมา นั่น นั่งทายอย่างอีน้องนะ
นั่งนั้นแม่อยากนั่งแบบนั้นน้อง แม่อยากนั่งแบบบันได
ไปไหมไปสิ
เดี๋ยวก่อนเปิดนั่งไง
เอาหอ
อ่ะยืนถ่ายหรอเดี๋ยวถ่าย หนึ่งสองสาม เข้ามาดิ หนึ่งสองสาม
พ่อถ่ายเปล่า
อ่ะถ่ายหรอถ่าย
ถ่ายรูป ฟังด้วย ตรงที่เรากัน
หนึ่งสอง ที่จริงเกาหลีเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไร เป็นพื้นที่ที่ติดกับแผ่นดินใหญ่ครับ คือมันยืดออกมาในทะเลเฉยๆเป็นเหมือนกับพื้นดินที่ยืดออกมาในทะเล
นั่งเครื่องบินมาเห็นเกาะ
ด้านอีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ เมื่อกี้ห้องน้ำ
แม่มาดูเมื่อกี้ แม่มาดูอย่างย่อย
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ความรู้สึกอะครับเขินนิดๆ เริ่ม หิวน้ำ
อืม เดี๋ยวข้างหลังหนูพกน้ำมาดีกว่าอ่ะพี่
จะปลูกนอก
นี่น่ะน้ำแม่ก็ยิบมานี่
นอก ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีอีกแล้ว และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โอยุกโด
สะพานกระจก
เป็นสะพานกระจกเหมือนสกายวอล์กบ้านเราอ่ะ ใช่ปะ
ใช่
อ๋อเราจะเดินขึ้นไปบนนู้นถ่ายไปบนนู้นใช่
ซึ่งเดิน
เพื่อที่จะดูภูเขาลูกนี้ภูเขาลูกนี้สองลูกนี้
เราบังกัน
<laughs> ถามว่าแดดร้อนไหมตอนนี้ ไม่ร้อน คือมันมีความอุ่นของแดดแต่ว่าลมเย็นมาก เย็นแบบเหมือนต่อจากตู้เย็น
แต่ว่าเรามีเขาเรียกอะไรสปอตไลท์ตลอดเวลา
ใช่
อ่ะแล้ว
ต้องใส่แว่นกันแดด
สมาชิกเราไปไหน
อยู่ข้างหลังนี่อ่ะเดินตามมาอยู่เหนื่อยอยู่ค่ะเหนื่อยอยู่ค่ะคุณแม่
ปิดให้ด้วยครับ
มาแน่เอาแม่ไม่เข้าหรอเอ้าไม่ได้
ถ่ายไหม
ไม่เอาอะเสียวอะน้องกลัว
เรากำลังจะเดินตามหาคนสวยนะครับ
ตามให้นะ
ฮะ
ไม่กลัวมันตกหรอก
ไม่กลัวครับกลัวด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราถ่ายเซลฟี่กัน
คนมันเป็นแบบ
ไม่
อ๋อนี่อย่างนี้
ไอ้
ไม่แต่ว่า
บินบินได้ตึงถนนได้ตึงตึกอ่ะหนึ่ง
มันยืดนิด
หนึ่งสองสาม
แล้วเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วจ้า
ที่ไหนจ๊ะ
วัดอะไรนะ วัดมังกร
วัดมังกร
อยู่ในปูซานเนี่ยแหละ
เฮ้ยรถอะไรเนี่ย
พี่เบลยังไม่อิ่มหรอ
ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้โอกิน
กินไอติมไหมนี่ขนมเต็มเลย
เฮ้ยพี่โอเหมือนพ่อเลยอะ
อ่ะฮะ
พอเวอร์แล้ว
จริง อ่ะพี่อะพ่อเลิกกินเร็วมีพี่นะ
ฮะ
นี่รถรับจ้างเขา
หมู
บอกกล้าเปิดออกมาอันนี้ น้องร้านนี้ก็มีนะ
นี่ก็มีนะเออแต่มี
เราว่าไม่ต้องไปทำแล้วบุญนั่งกินแถวนี้แหละ
นี่ไงกาแฟ พ่อเนี่ยกาแฟ
ไหน
สั่งให้หน่อยสั่ง
ไหนคือกาแฟ
เนี่ย
อ๋ออ๋อนี่ coffee เนี่ย
จอช้อน
เงา อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งดูสีหน้าก่อน
ไม่มีกินคาราเมล
อ่ะ
มี
มันกาแฟคั่วอ่อน มันจะกลิ่นออกเปรี้ยวๆหน่อย
มา จะดู react เหรอ อันนี้ present ก่อนว่าอันนี้เป็น green grape คาดว่าน่าจะออกเปรี้ยวนิดนึงเราจะลองชิมดู
ใครตามมากินร้านนี้นะครับอยู่หน้าวัดยงกุงชา
ว้าว ไม่ถามด้วยเหรอว่ารสชาติเป็นยังไง
เอา เป็นไงครับ
เข้มข้นค่ะเพราะเราดูดข้างล่างไปเปล่าวะ
เจ้มจนเหรอเจ้มจน
เราดูดข้างบนปะ
อ่ะแล้วพ่อแม่ไม่กินน้ำอะไรเลย
ไม่กินครับ
อื
<laughs> ถามแล้ว
ม
เป็นไง
มันเป็นความเปรี้ยวที่หวานอะ บอกไม่ถูกอะ คือรสชาติไซรัปอะ
เป็นความเปรี้ยวที่หวานอ่าฮะ โอ้คนมาเยอะนะเนี่ยวัดนะ ทั้ง
เขาขายของคล้ายๆกันหมดเลย
พ่อจะลองเล่นในนี้ไหม
อะไรอ่ะ ไอ
Squid Game Squid Game
เป็นแป้ง
Squid Game แป้งน้ำตาล แล้วเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยนั่งแกะ <laughs> ใครแกะไม่แตกคนนั้นชนะ อะไรอ่ะ เอ้นอนใหม่อ่ะ
ข้าวต้มเหรอ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มอ่ะแม่
อันนี้เหมือนที่พี่เล็กขายอ่ะ
ที่บ้าน ที่ตลาด
อ๋อตัวไหม
ตรงไหน
แม่เก๋ขนมนี่ก็
ตัวไหมไม่ยากไม่ยาก
เหมือนพี่เล็กกินนะ
นี่ปีม้าปีแพะปีมังกรปีหนูปีงูปีนี่ปีแพะนี่
ไม่ปีลิง
อ่าฮะ
ปีไก่
มีแพ้แล้ว
วอกละกาจอกุล แต่ปีหมาแล้วก็กุล นี่ปีลิง วอกละกาจอกุล
นี่ปีแม่เนี่ยไก่
ไม่ปีหนูอ่ะอันแรกเลย ปีแม่ปีอะไร แม่ปีอะไร
ปีขาน
ลิงเอ้ยเสือ
ปีขานเสือ
อยู่ไหนอะอันที่สามเนี่ย ไม่ใช่
อันนี้หมา นี่วัดสวยอ่ะ
ไหนวะ
นี่เข้าไปตรงนี้ครับ
เฮ้ยนกสวยมาก นกสวยมากเลย
นี่มีต้น เอก
ต้นสน
นี่มันอันนี้ไงไอ
ชบาไหมเหรอ
ไออะไรนะ กุหลาบพันปีอ่ะที่พี่ซื้อไปให้
มันมีเกสรยื่นๆออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
เขาอ่ะ เออเออใช่ใช่ก็ที่วางหน้าบ้านตั้งหลายวัน ต้นเนี่ย
น้องดูไม่เห็นมีเลย
อืม
มีแค่กลีบที่ซ้อนๆกัน
คือมัน ยื่นยาวไม่เหมือนกันปะ
บรรยากาศเหมาะขนาด
อืม
ไปได้
บรรยากาศเย็นมาก
สวยไหม
เย็นแล้วก็สูง
ใจก็อยากจะ
แม่นุ่นมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ฟังพุ่นแม่ เจ้าแม่กวนอิมเหมือนกัน
โอ้โห
ตอนนี้เราก็เดินลงมาเรื่อยๆนะคะ
เขามีขายไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้ไก่ส่งมาให้
ซึ่งวัดนี้นะคะเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ดัง แล้วก็โอ้สวยมากทุกคน ความสวยมากโอ้ยอยากให้ดูแป๊บนึง เป็นวัดที่ดังในเกาหลีในปูซานเนาะเพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็อากาศดีด้วยเรามาช่วงเดือนพฤษภาคมวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่อ๋อวันนี้วันที่ 17
แม่ครับ
คนเยอะเนาะ
ถ้าเป็นข้างหลังน่าสนใจ
ไทย
สวยมากเห็นไหมทุกคนเดินลงไป
เดี๋ยวขึ้นมา
อื
โอ้
ไทย
ม
ย
คนเยอะเนี่ยไทย
ใช่ใช่
เป็นวัดที่ติดริมทะเลปูซานเนาะ
ก็อ้ำเป็นคนเตรียมให้พี่อ่ะ
แล้วก็มีสะพานข้ามทะเล
รู้สึกเรา
สะพานจิ๋วหลิวเดี๋ยวพาไปดู
มีอะไรที่ อ้ำเก็บไว้หรือเปล่า
เล่าคร่าวๆเหมือนพี่ไกด์เขาบอกเมื่อสักครู่ว่า ถ้าเรามาวัดนี้ใช่ไหมคะก็จะ
ทำ ทำอากงได้ไงก็
มีการทำบุญข้าวสาร
แวะนี่ก่อนนะ
โดยการเราซื้อถุงข้าวสารแล้วก็ขึ้นไปไหว้ด้านบนนะคะ แล้วเราก็วางข้าวสารไว้ด้านบนได้เลย
ฝนจะเก็บเป็นรวมใหญ่อยู่แล้ว
กับ ทำบุญเทียนก็จะมี3ไซส์เล็กกลางใหญ่ เทียนเราสามารถขึ้นไปไหว้แล้วนำเทียนลงมาจุดด้านล่างได้ในไซส์เล็กและไซส์กลาง ส่วนไซส์ใหญ่เนี่ยเราก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทียนมังกรก็คือเทียนของวัดมีไซส์ใหญ่
อ๋อตรงนี้เขาก็จะมีทางเดินไป
เขาจะสามารถ จุด
ชายหาด
หน้าพระประธานของวัดได้ แต่ว่าทีเนี้ยเขาจะจุด ต่อกันหมายถึงว่า เอาเทียนไปจุดหนึ่งจนหมดแล้วก็ค่อยต่ออีกเล่มหนึ่ง ซึ่งคนมาทำบุญก็ต้องต่อคิวนึกออกไหม
เดี๋ยวก็ดูที่หลังนะ
ถ้าเราอยากจะให้ไปต่อคิวแล้วก็ไปวางเทียนไว้ด้านบน แต่เราก็จะไม่เห็นนะว่าเขาจุดตอนไหน แต่ถ้าเราการันตีว่าเราอยากจะจุดเทียนมังกรเองจริงๆเนี่ยเราก็สามารถนำมาจุดเองด้านล่างได้ บันไดก็สูงอยู่ สวยมากตอนนี้ เดินดีๆนะตอนนี้ต้องดูทาง
เออน้องเห็นอันนี้ยัง
เห็นแล้วนะบอกอ๋อเขามีการโยนเหรียญกันตรงนี้ เห็นไหม
อ๋อให้โยนให้เข้า
ถ้าโยนเข้าเหรอ อ๋อ Lucky Coin เป็นความเชื่อเนาะ ว้าย
สักหน่อยไหม
สักหน่อยไหม
สักหนึ่งเหรียญ
สักหน่อยไหม นี่ แล้วไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้นะทุกคน ดีมาก เห็นไหม คนก็จะไปถ่ายรูปตรงนั้นกันเยอะๆนะคะ ซึ่ง ไปยืนฝั่งนู้นดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ เห็นไหมทุกคน สวย อากาศดีมาก เย็น เราจะมีการ เสี่ยงเหรียญ เดี๋ยวนะคะทุกคน เราจะไปโยนเหรียญเอาบุญกัน ขอด้วย ขอด้วย
ใครใกล้ที่สุด
อ่ะเอาเหรียญ ไปเอาเหรียญ
มา
เอาเข้าโถอ่ะ
ต้องเข้าโถ
ดู
ต้องอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนนะ
พ่อ อ้วนมาโยนตังค์ให้เข้าโถ
ดูนะคะ
เฉียดเฉียด โอ้
อุ้
ไกลกว่า
ย
ย
ไกลกว่าเพราะว่า
ไกลมากห่างไกลมาก
เออ อ่าเหรียญ
อ่ะพี่ถือ ตาน้องโยน แม่เนี่ย แม่พี่อีกคนนึงอะ
นั่นมาปลาแล้วตาจัง
นะครับดูคนนี้นะครับ
ใจสั่งสั้น
ทำไม
อันนี้เหมือนพ่อโดนปากนั่น
ใช่ไหม
โดนถัง
แปลว่าเรา
โดนแล้ว
เกือบรวยแล้ว อีกนิดนึงรวย
เออ
พ่อต่อทำไม ทำไมแอบเบลจังอะ
อ่าเขาบอกว่านี่ที่นี่คือ the most beautiful temple in Korea
The Mosque
most ก็คือ สวยที่สุด
ในตัวละครอ่ะก็จะคล้ายๆเกย์
คล้ายๆเกย์อ๋อ
เออ
สวย
อ๋อทำบุญหลังคาเหรอ
สวยที่สุด อ๋อเนี่ยเหรอข้าวสาร
ไม่มีแล้วดีใช่ ใช่ โอ้ยคำซ้ำ คำจะมีดา
ฮัมสมิดา
ไปพี่เอ็มน้องถือให้แล้ว
อืม
เอ็มเดินเลยจ้า ต้องอธิษฐานภาษาไทยพารู้เรื่องไหม
สามรอบ ฮะ
ต้องภาษาอังกฤษไหมอธิษฐานเลย
<laughs> พระเขามี Google Translate ไม่เป็นไร
นะโมป่ะ
เหมือนกันนะโม
นะโมเหรอ อ๋อเพราะพระเป็นพุทธเหมือนกัน ดูต่อคิว ต่อคิว
เทียนดับ คือเขาน่าจะหยิบอันข้างหน้าก่อนป่ะ
ฮะ
เขาน่าจะหยิบอันนี้ก่อน นี่คือต่อคิวของเราคิวนี้ ต่อคิวนี้ ไม่คือเขาก็จะมีเอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ
เขามีขายด้านล่างเดี๋ยวหนูพาไปดู
อ๋อเป็นเหมือนกับ ที่จีนเขาจะเอาพระพุทธรูปอะ เป็นองค์อะใช่ปะมาวาง เป็นแถวอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นคริสตัล
เขามีขายด้านล่างไปดูป่ะสวยมากเลยอ่ะ เห็นแล้วอยากได้อ่ะ
ฝั่งนู้นนะ
มันเป็น
อันนั้นคืออะไร
ไอเนี้ยอย่างเงี้ยที่ห้อยๆอ่ะ
อ๋อ
เป็นแผ่นเหล็กบาง
เขา ใบโพธิ์ อ๋อ เรามาดูว่าในกล่องนี้ นี่ก็เป็นพระคริสตัล อ่ะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม มีพระตรงนี้ หมอจีเพราะอะไรนะ <laughs> อะไรนะ
หลุดขนาดนั้นเลยเหรอ พี่จิ๊บแกล้งหนูอะ
แจ้งเรื่องอะไร
อัดอยู่นั่นแหละโอ้โหพูดอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
ชื่ออะไรวะพระเอกชื่ออะไรบ้างพี่
โยขาพลิกเขาก่อนนะไอ้ขอทานไปครับ
ตัวพระเอกชื่ออะไรหรอ
ขึ้นไปข้างบนก่อน
ตัวพระเอกชื่ออะไรเนาะ
ไม่รู้ เนี่ยเอกชื่ออะไรนะ
ไม่พระเอกที่เราดูอ่ะฮงแฮอึนแล้วมีชื่ออะไรนะแบ็คอะไรนะแบ็คอะไรนะ
แจ็คสันหวัง
ไม่แบ็ค
แจ็คหมา
แบ็คอันนั้นน่ะ
แบ็คแบ็คพยอน
แบ็คแบ็คแบ็คซีแบ็คฮยอนอูปะ
แบ็คพยอนอูพยอนอูที่คุ้นๆอยู่นะมันเรื่องไหนวะ
ยองอูแบ็คฮยอนอูหนูว่า
ก็ต้องกลับไป
แบ็คฮยอนอู
แบ็คพยอนอู
เออ
นู่นแม่
บึงการแม่ไปเล่นน้ำตกตกบึงการ
ที่เป็น
นั่งน้ำตก
ไปอันนี้
บึงการ
อะไรนะ
นี่โบสถ์จิ๋วไปไหนนะ
นี่ทางทายไม่จะได้
หลงลงไปเหยียบหาย
เอาเป็นโบสถ์น่าจะอยู่ด้านในปะหรือว่าเป็นโบสถ์เก่าเหรอหรือไง